เท้ง ยินดีเริ่มต้นสมรสเท่าเทียมชี้เป็นผลงานสสทุกคน อัดรัฐบาลแก้ฝุ่นช้า ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิยินดีกฎหมายสมรสเท่าเทียม ประกาศใช้วันแรกชี้เป็นผลงานของสสทุกคน เชื่อประชาชนตัดสินใจได้พรรคไหนผลักดันมาตลอดอัดรัฐแก้ฝุ่นล่าช้าสื่อสาร ไม่ชัดทำรถบรรทุกอ้อยเผาค้างอื้อ วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีที่รัฐสภานายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ หัวหน้าพรรคประชาชน ปชน ให้สัมภาษณ์ว่ายินดีกับประชาชนทุกคน เป็นโอกาสอันดีที่คู่รักทุกคู่ไม่ว่าเพศใดก็ตามมีโอกาสเท่าเทียมกัน ที่จะได้สมรสเริ่มต้นครอบครัวใหม่ พร้อมๆกันทุกคนและกฎหมายฉบับนี้ยังได้รับรองสิทธิ์ต่างๆ โดยต่อจากนี้พรรคปชนจะเป็นปากเป็นเสียงผลักดันให้มีการแก้ไขกฎหมายลำดับรองเพื่อให้คู่รักมีสิทธิ์ในสวัสดิการเท่าเทียมกันต่อไปจริงๆ เป็นผลงานของผู้แทนราษฎรทุกคนที่โหวตผ่านกฎหมายฉบับนี้แต่เชื่อว่าประชาชน ก็เห็นและตัดสินใจได้ว่าที่ผ่านมาพรรคใดบ้าง ช่วยสนับสนุนร่างกฎหมายฉบับนี้มาโดยตลอด นายณัฐพงษ์ยังกล่าวย้ำเรื่องการแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ว่ายืนยันนายกสามารถเดินทางไปต่างประเทศ ได้แต่เชื่อว่าประชาชนทุกคนเรียกร้องคือก่อนออกไปหาโอกาสใหม่ๆ ในต่างประเทศในเรื่องของอากาศสะอาดในประเทศปัญหาเกิดขึ้นซ้ำๆทุกปีประชาชน รอและเรียกร้องให้แก้ปัญหาอยู่วันนี้ฝุ่นวิกฤตหลายพื้นที่เกินค่า สองร้อย อยากได้มาตรการชัดเจนจากรัฐบาลวันนี้เราเตรียมเสนอญัตติด่วน ด้วยวาจาข้อเสนอเชิงมาตรการต่างๆ ที่จะส่งให้คณะรัฐมนตรี เร่งดำเนินการแก้ไขเมื่อถามมองเป็นการดำเนินการที่ล่าช้าไหม เพราะปัญหาฝุ่นมีทุกปีหัวหน้าพร รคปชนตอบว่าก็มองเป็นการดำเนินการที่ล่าช้าได้หลายๆส่วนอย่างตนยกตัวอย่างเช่น มาตรการในการรับซื้ออ้อยสดจริงๆ ที่เราเห็นตามหน้าข่าวว่ามีรถบรรทุกอ้อยเผาไปจอดค้างจำนวนมากที่ผ่านมาถ้าทางคณะรัฐมนตรีหรือรัฐบาลมีความชัดเจนว่าการรับซื้ออ้อยในฤดูกาลนี้จะมีมาตรการที่จะไม่รับซื้ออ้อยเผาและแจ้งต่อเกษตรกรแจ้งต่อโรงงานล่วงหน้ามีราคาระบอซื้ออ้อยสดรวมถึงใบอ้อยที่มีความชัดเจนก่อนหน้าที่เกษตรกร จะเก็บเกี่ยวกลายเป็นว่ามาตรการในการรับซื้อเพื่อส่งเสริมการเก็บเกี่ยวอ้อยสดยังไม่มีความชัดเจนแล้วอยู่ดีๆก็มาประกาศว่าขอความร่วมมือจากโรงงานในการไม่รับซื้ออ้อยเผาก็ทำให้มีอ้อยที่ตกค้างอยู่เป็นจำนวนมากเหตุการณ์เหล่านี้ ถ้ามีการสื่อสารที่ชัดเจนก่อนล่วงหน้าก็อาจจะไม่เกิดเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น